สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ เช้านี้คุณรตีอยู่ที่เสน่ห์ทะเลจันทร์โฮมสเตย์ที่จังหวัดจันทบุรี และก็จะพาเดินชมบรรยากาศทั่วๆไปในยามเช้า ที่เสน่ห์ทะเลจันทร์โฮมสเตย์แห่งนี้ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูบรรยากาศในตอนเช้านะคะ อากาศดีจริงๆค่ะ เนี่ย ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงน้ำไหล โอ้สดชื่นสดชื่นค่ะ แล้วก็เงียบด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเนี้ยช่วงที่เรามาเนี่ย เผอิญว่าเป็นวันธรรมดา แล้วนักท่องเที่ยวไม่เยอะด้วยไม่พลุกพล่าน เนี่ยถึงแนะนำว่าถ้าใครจะมาพักผ่อน หรือมากลุ่มเล็กๆกันนะคะ แนะนำให้มาในช่วงวันธรรมดา อย่ามาในช่วงวันหยุดนะคะ หรือวันหยุดยาวอย่างเงี้ย อย่ามา เพราะว่าคนจะเยอะมาก จะวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็ดูว่าถ้าวันหยุดยาวๆเนี่ยเขาจะมีแขกวันละหลายร้อยคน เพราะฉะนั้นก็คงจะวุ่นวายหน่อย แต่ถ้าเรามาวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ คนไม่เยอะไม่วุ่นวายนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าอยากมามาวันธรรมดากันดีกว่า สำหรับคนที่ไม่มีงานทำนะคะ ถ้าคนที่มีงานทำจำเป็นก็ต้องมาวันหยุด แต่ก็เวลาคนเยอะก็คงสนุกไปอีกแบบอะค่ะ นี่นะคะ แต่ตอนเช้าๆ โดยเฉพาะวันนี้อากาศดี ท้องฟ้าสีคราม มีปุยเมฆขาวๆบ้างนะคะ ตรงด้านหน้าเราที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะคะ ก็เป็นสไลเดอร์ค่ะ ถัดจากพุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ไปก็จะเป็น สระว่ายน้ำ แต่เป็นสระน้ำจืดนะคะ ไม่ใช่น้ำทะเล ใครอยากเล่นน้ำอยากว่ายน้ำในสระที่อยู่กลางแจ้งก็ลงไปว่ายได้ นี่ค่ะ ดีจริงๆ สดชื่นแจ่มใส มองไป ตามห้องพักต่างๆ นี่ค่ะ ดู ด้านหน้าห้องพักเขาก็จะมีชิงช้าอย่างเงี้ยค่ะ ทุกห้องเลยนะคะ ยาวไปโน่น แล้วก็ทุกห้องเขาก็จะมีระเบียง แล้วก็จะมีสะพานทางเดินอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลงไปชม วิวทะเลเหมือนเราลงไปทะเลเลย นะคะ แล้วก็มีจักรยาน จักรยานนี่ก็โอเค ก็ถือว่าไม่ใช่จักรยานใหม่ ไม่ใช่จักรยานที่ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะ แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเขาอยู่ติดทะเล มันก็จะขึ้นสนิมได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ การดูแลรักษาก็คงไม่ทั่วถึงไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนน้ำน้ำจืดนะคะที่พวกเราใช้เนี่ย แต่ละที่เขาก็จะมีแท้งน้ำแบบเนี้ย นะคะ ตั้งเรียงรายไว้เป็นระยะระยะ ซึ่งน้ำจืดเนี่ยเขาต่อท่อยาวๆมาจากฝั่งเลยค่ะ มาจากคาเฟ่เสน่ห์ทะเลจันทร์ที่อยู่บนฝั่งตรงที่เราจอดรถนะคะ เขาจะต่อท่อลากยาวลงมาจนถึง homestay แห่งนี้ นะคะ อันนี้คือเรื่องน้ำจืด ซึ่งบางท่านอาจจะคิดว่าน้ำจืดเพียงพอไหมนะคะ ถ้าถ้าคนเยอะจริงๆก็อาจจะมีปัญหาบ้าง อาจจะไม่เพียงพอนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าน้ำจืดเขามาจากไหนก็คือเขาเอามาจากฝั่งนู่นละค่ะ จากตรงบ้านบ้านอาศัยของเขาที่อยู่บนชายฝั่งที่ติดถนนนะคะ หรือตรงคาเฟ่เสน่ห์ทะเลจันทร์ที่พวกเรามาถึงแล้วจอดรถนะคะ ะทีนี้มาดูต่อตรงเนี้ยแถวเนี้ยน่าจะเป็นที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ นะคะเนี่ยอาคารแถวเนี้ย บ้านแถวเนี้ย ดูค่ะเขาจะมีบ่อเกรอะบ่อ ระบายน้ำเสียนะคะ เนี่ยด้านหน้าเรา เนี่ยนะคะดูบ้านเหล่านี้ เนี่ยเหมือนเป็นเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะ แล้วก็ที่ระเบียงของเขาเนี่ย จะเป็นระเบียงตะข่ายทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยบ้านแถบเนี้ย ไหมคะเป็นห้องกระจกฝั่งโน้น นี่แหละค่ะ ข้อดีของการที่เรามาในวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดนะนะคะ ก็คือ ว่างค่ะ ว่างไม่ค่อยมีคนเยอะไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยพลุกพล่าน นะคะ เนี่ยห้องแถวเนี้ยก็ยังยังว่างค่ะ ไม่มีคนนอนไม่มีคนพักนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศดีดีแล้วเราเดินมาทางนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูย้อนหลังขึ้นไปว่า เขาทำถนนทางเดินยังไงนี่ค่ะทางเดินเขาก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตเป็นทางเดินกว้างประมาณนี้นะคะ รอบบริเวณ บ้านพัก ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเนื้อที่เขากว้างขวางมาก ก็จะมีทางเดินอย่างเงี้ยใครอยากปั่นจักรยานรอบ homestay ของเขาก็ปั่นได้นะคะหรือใครอยากจะเดินออกกำลังกายก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินรอบอย่างเงี้ยอากาศดี อากาศดีจริงๆค่ะอากาศดีจริงๆนะคะ ด้านหน้าเรานะคะเขาก็ทำเป็นศาลาลอยน้ำค่ะ ไปเราขึ้นไปดูไปชมวิวกันนะคะ โอ้งานงานเยอะพอสมควรเวลาเขาก่อสร้างอะนะคะ ไหนจะทำเสาลงไปในน้ำทะเล แล้วก็เอาไม้มายึดมาโยงกันอยู่อย่างเงี้ย นะคะก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก นี่ค่ะ เห็นไหมคะเวลาเราขึ้นไป เขาก็จะมี เก้าอี้ให้นั่งรับลมเย็นๆ เนี่ยพื้นเขาก็จะ เหมือน ปูด้วย ปูด้วยกระเบื้องนะคะ นะคะ บรรยากาศโดยโดยรอบ แต่สวยมากเลยสวยจริงๆ นะคะ สวยมากสวยมากค่ะ ชมวิวสวยๆนะคะชมวิวทิวทัศน์ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ด้านโน้นนะคะที่ด้านหน้าเราเนี่ย เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเขาจะไปทางด้านทิศโน้นนะคะ ดูฝั่งด้านนี้ ก็เป็นบ้านพักนะคะบ้านพักจะมีทั้ง ฝั่งฝั่งด้านหน้าเราเนี่ยน่าจะเป็นบ้านสำหรับกลุ่มคณะใหญ่ๆนะคะ สำหรับกลุ่ม ใหญ่ๆคณะใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตรง ด้านหน้าเราที่มีพุ่มไม้อยู่กลางน้ำนะคะ แล้วก็มองเห็นเขียวๆตรงนั้นเป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำจืดนะคะสระน้ำจืดค่ะตรงนั้นแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสไลเดอร์แล้วสะพานนี่นะคะ เห็นไหมคะสะพานด้านหน้าเราที่อยู่กลางน้ำคือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างบ้านพักทางด้านขวามือเราสามารถเดินไปทางด้านซ้ายมือได้นะคะ แล้วก็บ้านพักฝั่งนี้ เขามีหลายหลังมากนะคะ ส่วนมากจะทำประมาณชุดละสี่ห้องนอนเห็นไหมคะก็จะมีอาคารละสี่ห้องนอน เนี่ยฝั่งนี้เหมือนเหมือนเขาจะทำขึ้นมาใหม่ระเบียงเขาจะทำเป็นตาข่ายทั้งหมดนะคะแต่ฝั่งต้นๆแถวที่พวกเราพัก ระเบียงเขาก็เป็นระเบียงไม้ธรรมดานะคะ แล้วทีนี้ ทางเดินเห็นไหมคะเหมือนที่คุณรตีพาดูไปแล้วทางเดินของเขาเนี่ยก็จะเป็นเดินเป็นวงกลมอะค่ะเดินรอบที่พักของเขาเลยนะคะ แล้วฝั่งนี้ดูค่ะเขามีเขามีที่นั่งด้วยเห็นไหมคะมีที่ให้นั่งรับลมเย็นๆยามแดดร่มลมตกนะคะ ถ้ามองด้านนี้นะคะเรามองลงไปตรงทะเลเราก็จะเห็นเป็นเหมือนแนวรั้วเป็นเสาตั้งเรียงรายอยู่ตรงนั้นบางท่านอาจจะสงสัยว่าคืออะไรตรงนั้นก็คือเอ่อเป็นแนวการคลื่นนะคะเป็นรั้วการคลื่น เดี๋ยวถ้าปกติถ้าน้ำทะเลขึ้นมาเขาขึ้นมาถึงตรงเขียวๆนี่นะคะ เนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้น้ำลงนะคะ แล้วจุดเนี้ยเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสวยมากนะคะ สวยจริงๆเนี่ยพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปทางด้านหน้าเราละค่ะ คือทิศตะวันตกนะคะเนี่ยตรงขาวๆแล้วก็สามารถขึ้นไปยืนไปถ่ายรูปไปอะไรได้ โอ้ยดีงามดีงามนะคะ เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทางเดินที่คุณรตีบอกว่าเขาทำ ยาวรอบเอ่อที่พักทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็เดินตามทางเดินนี้ไปเรื่อยๆ หรืออย่างที่บอกกันนะคะเขามีจักรยานให้เราปั่นเล่น ปั่นชมวิวทิวทัศน์ปั่นออกกำลังกาย อย่างพวกเราวันนี้เราไม่ปั่นจักรยานเราเดิน <laughs> เราเดินออกกำลังกายกันนะคะ ดูค่ะ เขาทำเอ่อเป็นจุดที่ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะเนี่ย เยอะแยะ จุดต่างๆไว้ถ่ายรูปนะคะ โอ้ยถ้ามานอนเนี่ยทั้งวันก็ถ่ายรูปไม่จบนะคะ เดี๋ยววิวเนี้ยเห็นไหมคะสะพานทอดยาวลงไปด้วย เป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า แล้วก็จะมีชิงช้านี่ค่ะ ชิงช้าเรียงรายอยู่รอบๆที่พักเลยนะคะ รอบทุกบ้านเลยมีชิงช้าอย่างเงี้ย โอ้ยดีงามดีงามค่ะ ดีจริงๆนะคะ ไปค่ะ เราเดินไปเรื่อยๆ